อูไน เอเมรี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่ายืนยันว่าไทโรน มิง และเปา ตอร์เรส2ปราการหลังมีลุ้นที่จะกลับมามีชื่อช่วยทีมในศึกพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญบุกเยือนคริสตัล พาเลซในวันพุธนี้ มิงเซนเตอร์แบ็กวัย 32 ปีต้องพักแข้งมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน จากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงขณะที่ตอร์เรสวัย 28 ปี ไม่ได้ลงสนามเลยนับตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม เนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่น่อง เอเมรี่ให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกม โดยยืนยันว่าเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายทั้งสองคนใกล้ที่จะกลับมาลงสนามได้แล้ว แต่จะมีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายอีกครั้งหลังจบการฝึกซ้อมในวันอังคาร เรากำลังจะลงซ้อมกันตอนนี้ หลังจบการแถลงข่าวเราต้องดูสภาพร่างกายของเหล่านักเตะว่า เป็นอย่างไรบ้างหลังจากเกมที่เราเพิ่งเล่นไปเมื่อวันเสาร์ เอเมรี่กล่าว ไทโรนและเป่านั้นใกล้พร้อมแล้ว แต่เรากำลังจะลงไปซ้อมกัน ผมยังไม่รู้แน่นอนว่าพวกเขาจะพร้อมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้หรือไม่ ส่วนนักเตะคนอื่นๆ ทั้งบาร์กลี่ เกซอง และอามาดูจะยังไม่มีชื่อในเกมนี้ แต่เรายังมีขุมกำลังที่เพียงพอ หลังการซ้อมเราจะตัดสินใจกันอีกทีว่า จะมีใครที่ใกล้เคียงความพร้อมที่สุด เหมือนในรายของเป่าและไทโรนมิง